ป๊าดพี่น้อง ปลูกขายเมล็ดนะคะ ถ้าให้สุกซะก่อน เพิ่นจึงจะเก็บ ปลูกขายเมล็ดโลละแพงอยู่เดะ ตอนสวนคักมื้อนี้ติล่ะ พู้นน่ะ พู้น มีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆ ปลูกหลายอยู่เดะพี่น้อง โอ้ย ดกคักดกแน่ หน่วย ส่ำมือพี้ เพิ่นก็จะปลูก อ่า ข้างที่มันเป็นตัวผู้ไว้ แล้วเพิ่นก็จะมาสมบัดนี้ ฮะ